สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาหวาน วันนี้หนูจะมาเล่านิทานอีสปให้พี่ๆฟังค่ะ ก่อนอื่นช่วยกดติดตามให้น้องน้ำตาหวานหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นปห้าค่ะ นิทานอีสปเรื่องพังพอนกับชาวบ้านนะ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านชอบนำเนื้อพังพอนมาปรุงเป็นอาหารอย่างมาก เพราะมันมีรสชาติอร่อย โดยจะนำไก่ตายไปแขวนไว้เพื่อล่อให้พังพอนออกมา แต่พังพอนเป็นสัตว์ที่ฉลาดมันจึงหาอาหารกินได้ โดยที่ไม่ติดกับดักของชาวบ้านเลย ชาวบ้านจึงโกรธพังพอนมาก ถ้าพบเจอที่ไหนก็จะเข้าไปทำร้ายมันทันที วันหนึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งกำลังจ้องปืนเล็งไปที่พังพอนอยู่นั้น ปรากฏว่าปืนของเขาเกิดสะบัดยิงเข้ามาโดนหน้าอกเขาตายเสียเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ ให้ถึง หนึ่งหมื่น ซับไวๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ